เรามาถึงร้านขายของเอเชีย Hej hej แต่เกิด มาถึงแล้ว มาถึงแล้ว เราเข้ามาถึงเราก็หาซื้ออะไรเนี่ย มีเจ้าของกำลังทานก๋วยเตี๋ยว เด้อ กำลังขายกำลังก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวนะ วางก่อน สิ่งที่เราต้องการ เราไปหาสิ่งที่เราต้องการ โอ้ ของเต็มเลยจ้ะ หน่อไม้ หน่อไม้ดอง โอ้ มาแล้วหน่อไม้ดอง หอมทั่วบ้านทั่วเมืองหน่อไม้ดอง น้ำพริกเผา ง่ายๆ อืม มาดูดิ มีอะไร โอ้โห ทุเรียนเต็มเลย หาอะไร โอ้ สตอ สตอ คอยหาแนวข่อยอยาก โอ้ อะไร โอ้ อยากเอาไปปลูกดิ ปลูกมันก็ไม่ติด ผักแพรว ผักแพรว อันนี้ผักอะไร โหระพา โอ้ย ไม่มีพริกสด ก็ตามหาพริกสดก็บ่มีพริกสดพี่น้อง <laughs> พริกสดขาดตลาดค่ะ ข้อยนำหาพริกสดตัวนี้ ไม่มี สุดยอด มีแต่ละมะละกอแต่ไม่มีพริกสด เฮ้ย กินพริกแห้งไปแล้วกัน เปิดพระอบ เปิดพระอบพกอะไร โอ้ มะละกอ อืม เอามะละกอแล้วกัน มะละกอหนึ่งลูก เอามะละกอแต่พริกไม่มี ไซส์เหรอ หาพริกนะเนี่ย อืม ฮึฮึ เออ ไม่มีก็เอาผักอันนี้ ช้ำหมดแล้ว ช้ำนิดหน่อย ใบบัวบกค่ะ ได้มะละกอหนึ่งลูก ตามหา พริกสดไม่มี ก็ได้กินพริกแห้งที่บ้านนะคะ พริกแห้งมีอยู่ อ๋อ ได้มะละกอหนึ่งลูก เราตามหามะละกอนี่แหละค่ะ เส้นก็เต็มบ้าน ยังทานไม่หมด <laughs> เส้นเต็มเลยค่ะจะ ไป แล้วก็ว่าจะไปเอา โอ้เส้นเต็มเลย เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นบะหมี่ที่บ้านยังมีเส้นเต็มเลย หมวยไม่มีพริกสดเหรอ ไม่มี สิ่งที่ตามหาพริกสด <laughs> นะพริกสดไม่มีได้กินพริกแห้งค่ะ พริกสดไม่มีก็ตามหาปลาร้าปลากระดี ปลาร้าปลากระดีเท่าไหร่เนี่ย อันนี้ หกสิบห้าโครน ปลาร้าปลากระดีนี่จ้ะ มันจะเป็นอย่างนี้ ปลาร้าปลากระดี อร่อย ฝาแดงเนี่ย อันนี้ก็หกสิบห้า เดี๋ยวไปดูปลาร้าไทยสิ หกสิบห้า ปลาร้าปลากระดี ปลาร้าไทยอยู่ไหน ใช่ละปลาร้าไทย ปลาร้าไทยแปดสิบแปด โอ้ย ปลาร้าไทยคือแพงแต่ละ อืม เป็นร้อยค่ะ ของแพงมาก ประเทศไทยเอ้ย อันนี้พริกป่น ลองดูดิ น้ำตาลปึก พริกแกง พริกเผา อันนี้ พริกอะไรเนี่ย พริกแกงแดง อ๋อ นี่พริกแกงแดง พริกแกงแดง อู้ สองร้อยสิบ พริกแกงแดงกระปุกใหญ่ อันนี้พริกแกงแดงกระปุกใหญ่ หัวไชเท้า โอ้ กินพริกสด พริกแห้งยังมีอยู่ สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด โอ้ เอาในตู้เย็น เออ มี มี เออ forgot ลืม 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 มันมี นี่จ้ะ เอาของประเทศเพื่อนบ้าน อร่อยอยู่ค่ะ ปลาร้าปลากระดี โอเค ไป ไปหาอีกทีหนึ่ง โอ้โอ้ โอ้โอ้ ไปหาปลากระดี ได้แล้วจ้ะ ปลาร้าปลากระดีประเทศเพื่อนบ้าน หกสิบห้าครูนก็โอเค ได้กินหลายเดือนนะคะ สาวผู้ไทยอ่ะครึ่งปีนู่น <laughs> แล้วก็มีนี่ไง พริกสดแช่แข็งเนี่ยไปไหนละ เห็นอยู่แบบนี้ไง เท่าไหร่ Fem femtiotvå fem två โอเค เนี่ยจ้ะได้ นี่ก็ได้ นี่ก็ได้ พริกแช่แข็งก็ได้ อร่อยเหมือนเดิม แซ่บๆเหมือนเดิม What is that? หา ตามหา ตามหา ตามหาปลา อันนี้ปลาทูสด ปลาทูสดอร่อย โอเค ได้แล้ว <laughs> ไปไหนละโอเคได้ละ ตามหา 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 อืม ได้แล้วค่ะ เอาพริกแช่แข็งก็ทานได้ แค่นี้ก็อร่อยแล้ว เอาเผือกค่ะเผือก นี่จ้ะ ไม่ได้ทานนานแล้ว เผือก ไปรีวิวให้ซุมเจ้า กินนำก่อน แซ่บๆ โอเค แค่นี้แหละ ซื้อเยอะ เปลืองเงิน <laughs> ข้าวหอมมะลิข้าวเหนียวอย่างดี ข้าวเหนียวอย่างดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้กี่โลเนี่ย อันนี้ข้าวเหนียว ห้าโล อันนี้ล่ะ อันนี้ก็ห้าโลเหมือนกัน อันนี้ก็ห้าโล ห้าโลห้าโล ห้าโลก็ร้อยห้าสิบเลยโอเค อาจจะบอ ได้แล้วสิ่งที่เราอยากได้ ตามหาข้าวเหนียว ตามหาข้าวเหนียวห้าโล สาวผู้ไทยกินแต่ข้าวเหนียวค่ะ กินแต่ข้าวเหนียวได้แล้วสิ่งที่เราตามหา เอาถั่ว สองสาม ตำถั่วก็อืดท้อง หน่อไม้ก็ยังมี เนี่ยหน่อไม้หาหน่อไม้ หน่อไม้ เนี่ยเอาไปซุปก็แซ่บ อร่อย อันเนี้ยหน่อไม้เนี่ยเอาไปซุปแซ่บ อือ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  ใส่ข้าวเหนียว โอเคปลาร้า กับข้าวที่บ้านก็เยอะอยู่จ้ะ เนี่ย ก็เยอะอยู่จ้ะ อืม ได้หน่อไม้ หน่อไม้แบบนี้ แซ่บจ้ะหน่อไม้ต้มจังซี่ โอเค สรุปแล้วเราได้ ข้าวเหนียวหนึ่งห่อห้าโล พริกแช่แข็งก็แซ่บอยู่จ้ะก็สดเหมือนเดิม มะละกอหนึ่งลูก ปลาร้าปลากระดิแซ่บเซย <laughs> โอเคค่ะไปคิดเงินก่อนจ้ะ ให้ดู